สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะมารีวิวนาฬิกานะแล้วก็จะมาเปิดถุงให้ดูด้วยเป็นนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของรุ่น Classic Petite อันนี้เป็นนาฬิกาของ danielwellington นะคะ เป็นรุ่นที่ออกแบบมาถูกใจเรามากๆเลยก็คือทั้งสายทั้งเรือนทั้งหน้าปัดอะไรเงี้ยชอบมากๆเลยนะคะก็เราเลือกสีทองมาแล้วก็หน้าปัดสีขาวเพราะว่าเวลาเราใส่เราจะรู้ว่าเราใส่อะไรแล้วเหมาะกับเรานะคะเราเลือกสีนี้มาเพราะว่าเวลาอยู่บนข้อมือของเรามันสวยมันทำให้ผิวเราดูใสขึ้นเราจะเป็นคนที่ใส่สีทองแล้วขึ้นไงก็เลยเลือกสีนี้มานะคะเขาจะมีหลายสีนะเข้าไปเลือกในเว็บไซต์ของ danielwellington ได้นะคะเราก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะก็เลื่อนลงไปดูนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่ารุ่นนี้เราชอบมากๆเลยเพราะว่าไม่ว่าเราจะผอมลงหรือว่าอ้วนขึ้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปตัดสายนาฬิกาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะปรับระดับให้พอดีกับข้อมือของเราได้นะคะมันก็มีตัวปรับตรงนี้ก็คือเราก็จะมีลูกศรบอกตรงนี้นะคะเราก็ดึงขึ้นแล้วก็ปรับให้พอดีกับข้อมือของเราแล้วเราก็ล็อกได้เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะก็ มี Promotion พิเศษด้วยสำหรับคนที่ติดตามเรานะคะถ้าใครสนใจนาฬิการุ่นนี้นะสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ของเขาเท่านั้นนะคะ Vpojjanee นะคะเอาไปเป็นส่วนลด 15% ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เดือน 5 นี้เท่านั้นนะคะโอเคเคนดันเจนเนอร์เป็นพรีเซนเตอร์นะคนนี้วัยรุ่นหลายๆคนรู้จักค่ะเขาเป็นแบบเหมือนกับนางแบบอะที่ต่างประเทศเขาดังมากๆเลยคนนี้แล้วก็ มีกล่องเก็บนาฬิกาอย่างดีเลยเป็นกล่องหนังลักษณะนี้นะคะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วก็เก็บในกล่องนี้เนาะแล้วก็เวลาจัดส่งนะเขาก็ก่อนที่จะมาบ้านเขาก็โทรมาถามก่อนว่าอยู่บ้านไหมจะเอานาฬิกามาส่ง เหมือนกับว่า ถามก่อนที่จะมาพอส่งเสร็จเขาก็จะมีอีเมลมา บอกเรานะคะว่าโอเคเหมือนกับเป็นการ save ทั้งเราและเขาว่าโอเคตกลงนะเราได้รับของเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคทีนี้ก็มาดูถุงช็อปของเราบ้างนะคะก็ไปช้อปปิ้งที่แพลตินัมมาก็เหมือนกับว่าอยากช็อปแหละเพราะว่าเราก็ได้นาฬิกาใหม่อะรู้สึกเห่อนิดนึงแล้วแบบอยากจะแบบ อยากหาเครื่องประดับดีๆใส่แต่ก็ของเราเดี๋ยวให้ดู <laughs> ซื้อแว่นตาปกติก็ใช้แว่นตาราคาแพงนะก็คือถ้าจะลงทุนอะลงทุนกับแว่นตาแล้วมันอยู่กับเราได้นานถ้ามันไม่หายนะคะลงทุนดีๆแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่าเดินแล้วแบบมันสะดุดตาน่ะก็คือแบบ มันเป็นแบบอย่างเงี้ยก็คือที่บ้านยังไม่มีคอลเลคชันนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยมันเป็นแว่นตาแฟชั่นแต่ว่าสามารถที่จะ กันแดดได้300 บาทก็แล้วกันนะคะคือมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเงาเงาเงี้ยคือชอบไงแล้วก็คนขายเขาก็เชียร์ด้วยว่าอันเนี้ยเหมาะกับเราแล้วก็นะ <laughs> เป็นผีบ้าคือเชื่อเขาคือเหมาะกับรูปหน้าตัวเองหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้แต่ว่าฉันอยากได้อะไรเงี้ยก็ซื้อทีนี้สิ่งที่เราแบบ ตามหาซื้อมานานเราอะไปเดินดูตั้งแต่เดือนที่แล้วไปเดินดูที่ H&M นะคะ รองเท้าสไตล์เนี้ยอยากได้มานานแต่ตอนนั้นไม่ยอมซื้อราคา พันต้นๆนี่แหละที่ H&M คือที่ร้านเนี่ยเขาจะขายแบบว่าถ้าหมด คอลเลคชันนี้เขาจะเก็บแล้วเอาคอลเลคชันใหม่มาขาย แล้วเราจะไปซื้ออีกทีคือเขาเก็บไปหมดแล้วไม่มี ก็เลยไปดูที่ร้านนี้นะคะที่แพลตินัมแหละชื่อร้านชื่อ เดี๋ยวให้ดูเป็นรองเท้าแบรนด์ไทยนะรองเท้าหนังทั้งร้านเลยอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 นะคะ Little Black นะคะ ก็นี่แหละเป็นรองเท้าหนังก็คือชอบแหละนะ คือเวลาใส่แล้วมันนิ่ม ก็เลยชอบรองเท้าหนัง แล้วก็ นี่แหละที่อยากได้แล้วก็ตามหามานานเป็นรองเท้าหนัง <laughs> ราคาอยู่ที่ 1,000 กับ 190 บาท ไม่ลดให้เราสักบาทแต่เราอยากได้นะคะ ก็เลยซื้อแล้วก็เป็นพื้นลักษณะพื้นหนาๆอย่างเงี้ยส้นหนาๆเงี้ยเขาจะมีส้นแหลมกว่านี้ก็มีแต่ว่าเราใส่แล้วแบบเราจะเหนื่อยเดินอ่ะอย่างนี้มันรับน้ำหนักเรา คือรองเท้าเนี่ยนะคะ แพงเท่าไหร่ไม่ว่า แต่ขอให้เดินสบายก็แล้วกันนะ โอเค จบไปกับรองเท้าทีนี้สิ่งที่อยากได้แล้วก็ตามหามานานเหมือนกันก็คือกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าแบบ เป็นหนังกระเป๋าหนังที่เห็นที่ต่างประเทศเขาใช้กันเยอะอยากได้ใบใหญ่ๆมานาน แต่อันนี้เป็นหนัง PVC นะไม่ใช่หนังแท้นะคะ ใบเนี้ยราคาอยู่ที่ 990 บาท ลดให้เราตั้ง 90 บาทเนี่ยเหลือ 900 บาทนะคะ ก็โอเคต้องลงทุนซื้อเพราะว่าไม่ค่อยจะมีกระเป๋าใบใหญ่ๆใช้ไงก็คือแบบอยากจะใส่โน้ตบุ๊กหรือว่าใส่กล้องใส่ไม้เซลฟี่อะไรเงี้ยก็ยัดเข้าไปในนี้เลยอะไรเงี้ยน่าจะง่ายกว่า แล้วก็ล่มอะไรเงี้ยล่มของเราก็ค่อนข้างแบบว่าเป็นล่มพับอันใหญ่ แล้วสายมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนกับรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหนังสานๆอะชอบกระเป๋าแบบใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยวิธีที่เลือกกระเป๋าของเรานะ กระเป๋าเงี้ยเวลาถือ แล้วจะต้องไม่ลากพื้นและต้องไม่ดูเทอะทะ ลุงลัง เราก็เลยไม่แบบลากพื้น เพราะว่าเราจะไม่เอามาสะพายข้างอย่างนี้ เราจะถืออย่างนี้ หรือว่าถืออย่างนี้อะไรเงี้ยมันเหมาะกับเราอะเราคิดไว้แล้วว่าอย่างนี้แหละที่เราอยากได้นะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีสายให้ แต่ว่าสายก็คงจะไม่ใช้กับกระเป๋าใบใหญ่ แต่ว่า มันไม่ได้มีแค่กระเป๋าใบใหญ่ใบนี้นะ900 บาทนะคะ มันก็มีกระเป๋า <laughs> อันเล็กอันนี้ให้อีกข้างใน <laughs> ซ่อนอยู่นะ แต่กระเป๋าใบใหญ่ในนี้จะไม่มีช่องเล็กช่องน้อยให้นะคะ ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าใบเล็กๆอันเนี้ย เขาจะมีช่องใส่โทรศัพท์ใส่นู่นนี่นั่นได้หมดเลย มีช่องเล็กค่อนข้างเยอะใส่เงินอะไรเงี้ย แล้วก็มีสายสะพายอย่างนี้เหมือนกับรู้ใจเราว่าวันไหนที่ไม่ได้พกของเยอะเราก็สะพายอย่างนี้แหละไปนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มานะ ก็คืออันนี้เหมือนกับกระเป๋าใส่เงินใส่นามบัตรอะไรเงี้ย เอาไว้ห้อย กระเป๋าใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผ่านไปกับ กระเป๋านะ เสื้อบ้าง เป็นเสื้อที่เห็นในหุ่นแล้วแบบมโนไปเองว่าเราใส่แล้วมันจะต้องอย่างนี้อ่ะ คือเป็นเสื้อแบบหน้าสั้นหลังยาวเขาก็ยังนิยมกันอยู่นะ เราก็เห็น ก็เห็นใส่กันอยู่นะ <laughs> เป็นลูกไม้อย่างเงี้ย C2 มันไม่ใช่ C2 เป็นลูกไม้อย่างเงี้ย คืออยู่ในหุ่นแล้วสวยมาก แต่เราใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ คือมันยาวอ่ะ คือหน้าข้างหน้ามันจะสั้นแล้วข้างหลังมันก็จะยาว คือเอาไว้ใส่กับเลกกิ้งแบบ ตัวเล็กๆอ่ะต้องใส่ให้มันแบบเข้ารูปถึงจะใส่กับตัวนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย ก็มาลองดูว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตัวละ200 บาทก็คืออยู่ในหุ่นแล้วสวยมาก พอเอากลับมาบ้าน สวยตรงไหนวะอะไรเงี้ย โอเคผ่านไปที่นี่ก็มาดู ร้านบูธบ้าง เราซื้ออันนี้มาก็คือตั้งใจไปซื้ออันนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่า ซัมเมอร์แล้วอะเราอยากจะไปเที่ยวทะเลแล้วแบบแช่อ่างเพราะว่าที่บ้านไม่มีอ่างให้แช่ไง ก็เลยจะเอาเนี่ยไปทำ bubble bath ก็คือฟองเยอะๆ อยากไปนอนแช่อ่างสักครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยมันเหมือนกับเวลาเทใส่ในอ่างแล้วแบบเปิดน้ำใส่มันจะเป็นฟองขึ้นเยอะๆอ่ะอยากลองสักครั้งในชีวิต ที่ร้านบูธอันนี้ขายอยู่ 141 บาทนะ เมื่อก่อนขายแพงมาก ตอนนี้เขา Promotion อยู่ 141 บาท ก็เลยซื้อมาลองดูนะคะเผื่อจะนอนแช่อ่างนะ ก็ เราเลือกกลิ่นราสเบอร์รี่มาเพราะว่ากลิ่นมันหอมดีชอบไม่มีอะไร <laughs> และทีนี้มาดูของที่ร้านไดโซบ้างนะคะ ซื้อแผ่นมาร์กหน้ามาเป็นมาร์กจากญี่ปุ่นเลยนะ ตัวเนี้ย มาร์กเต้าหู้ค่ะ แพ็คเนี้ยจะมี 3 ซอง แพ็คละ 60 บาทใช่ไหมก็ซื้อมา 2 อันมาลองดูเขาบอกว่ามาร์กเต้าหู้มันใช้แล้วมันจะทำให้ผิวแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นก็เอามาลองดู คือช่วงนี้ผิวเราน่าจะแบบแข็งแรงพอที่จะลองสกินแคร์ใหม่ๆได้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ที่ซื้อมาอีกอย่างหนึ่งเลยก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น cotton bud อย่างเงี้ยมันอยู่ในซองนี้นะ อันนี้เมื่อกี้แกะออกมาดู เป็น cotton bud สีดำมันไม่ใช่สีขาวอะเกิดมายังไม่เคยลองก็คือแพ็คเนี้ย60 บาท 2 อันก็ตกอันละ 30 ใช่ป่ะ มันดีเวลาที่พกออกไปข้างนอกก็พกอันนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูมันเป็นสีดำเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นสำลี cotton ธรรมชาติคุณภาพดีก็เลยเอามาลองดู <laughs> เป็นสีดำอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช้สีดำแล้วมันจะทำให้แบบเห็นความสกปรกได้ง่ายขึ้น เราก็เอามาเช็ดแบบเช็ดตาหรือว่าเช็ดเครื่องสำอางที่แบบมันเลอะเทอะอะไรเงี้ยเอามาลองดูนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หมดแล้วนะคะถุงช้อปนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย